ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Game of ทอย ในเกม Stardew Valley นะครับผมนะ ก็มีผู้ชมนะครับถามมามากมายนะครับว่า Lucky Ring มายังไงหรือว่ามาหรือยังหรือว่าหายังไงนะท่านผู้ชมนะผมก็ไปหาข้อมูลมานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปหา Lucky Ring กันนะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่ง Lucky Ring เรามันจะไม่ได้มีแค่อันเดียวนะมันมีได้แบบ 2 อัน ถ้าสมมุติเราไป combine ring คู่กับอีกอันหนึ่งเท่ากับว่าเรามีLucky Ring เราจะมีบวก เขาเรียกอะไรครับความโชคดีเพิ่มมีบวก 2 เลยนะครับท่านผู้ชมนะบวกกับอันนี้ครับท่านผู้ชมนะครับที่ขาดไม่ได้เลยคือ Magic Rock Candy นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะที่บวกโชคดีถึงบวก 5 เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีนะครับGinger Ale นะครับมาบวก Lucky นะครับบวกอีกหนึ่งนะครับท่านผู้ชม และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือทีวีของเรานะท่านผู้ชม Fortune Teller นะครับเขาจะบอกว่า very happy today นะท่านผู้ชมเท่านี้เองครับแล้วผมจะไปลง Skull Cavern นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกว่าตำแหน่ง Lucky Ring เนี่ยหามาจากไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเรารีบไปหากันเลยนะวิธีการหา อันนี้ครับเขาเรียกอะไรนะ Ginger ALE นะท่านผู้ชมนะก็ไป dungeon นะครับชั้นVolcano Dungeon ชั้นที่ 5 นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ไปซื้อ recipe นะท่านผู้ชมนะที่เป็นอันเนี้ยครับมานะครับราคา 10,000นะครับก็ส่วนผสมก็คือมี ginger กับ sugar นะท่านผู้ชมนะครับ ginger ก็หาได้จาก slime ตัวที่มันเป็น slime เสือท่านผู้ชมใน Volcano Dungeon ส่วน sugar ก็หาได้จากเอาน้ำตาลนะครับเข้าเครื่องนะครับเข้าเครื่องที่มัน เป็นเหมือนแบบเครื่องผลิตน้ำตาลนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปหา Lucky Ring กันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวต้องทำเวลาหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ Magic Rock Candy นะครับ2อันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวตอนแรกผมยังไม่ใช้อันนี้นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ใช้ Ginger Ale นะครับผมจะใช้ เอสเปรสโซ่นะครับเพื่อเพิ่มความเร็วก่อนนะครับท่านผู้ชมนะเราจะไปใช้ตอนเข้าไปในเหมืองแล้วนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมก็ได้เข้าไปในที่อันนี้ครับ desert แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ save ไปหน่อยนิดนึงนะครับแต่จริงๆใช้ไปแล้วอันนึงมันก็ไม่ควร save แหละนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับโอเค ไปกันเลยครับผมนะ ของอุปกรณ์นะครับก็จะมีแหวนนะครับแหวนนี้ก็จะเพิ่ม โอกาสในการ drop item นะท่านผู้ชมนะบวกกับแหวนIridium Band ผสมกันนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็น Iridium Band ผสมกับแหวนที่มันแบบ ที่มันมีโอกาสทำให้เมื่อเราฆ่าศัตรูมีโอกาสเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่บวก2นะครับท่านผู้ชมนะนั่นเองเมื่อเราใช้อันนี้ความเร็วแล้วมันจะช้านะท่านผู้ชมแต่มันจะเพิ่มความโชคดีในโอกาสหา Lucky Ring นะท่านผู้ชมดูซิว่าวันนี้เราเจอ Lucky Ring ไหมครับท่านผู้ชมนะ จริงๆท่านผู้ชมต้นพวกนี้มันจะเจอมะพร้าวด้วยนะท่านผู้ชมมะพร้าวทองนะครับท่านผู้ชมสามารถเคาะมันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ มันจะมีมะพร้าวทองแต่ว่าเขาบอกว่าจะเจอในไอ้นั่นนะครับ ใน Ginger Island แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเกาะนี้มันเจอหรือเปล่าแต่ว่าใน Ginger Island เจอแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะโอเคไปกันเลยครับขอใช้สมาธินิดนึงนะผมนะ สิ่งที่เราจะหานะครับเดี๋ยวผมเอาโอ้โหลืมระเบิดท่านผู้ชม ผมจะกินอันนี้นะครับ เป็นเพิ่มโชคดีบวก1นะท่านผู้ชมนะไปกันเลยครับ แต่ข้อเสียคือมันจะเดินช้านิดนึงนะท่านผู้ชมเนี่ยครับถ้าเจออย่างนี้แล้วก็ วิธีการหา Lucky Ring มันจะเป็นแบบกล่องนะแต่ผมจะหาให้ดูนะมันจะเป็นเหมือนแบบ เนี่ยเป็นถังพวกเนี้ยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผม ไม่รู้จะเจอหรือยังนะถ้าเจอแล้วผมจะปิดคลิปเลยนะเนี่ยมันจะเป็นถังประมาณนี้ท่านผู้ชมให้ตีนะครับแล้วก็ special monster นะครับ เฮ้ยเจอเลยท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะหาแบบ เดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวผมหาไปเรื่อยๆแล้วกันจะหา Lucky Ring ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะ เจอง่ายเกินนะครับ Lucky Ring เนี่ยโอ้อะไรวะ เอาทำเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ทำที่ผมหาแล้วกันนะ แต่ผมอะยัด มาแบบเยอะเลยไงท่านผู้ชมนึกออกไหมครับคือผมแบบ เพิ่มทั้งดวงเพิ่มทั้งคือเอาทุกอย่างอะท่านผู้ชมนะมันก็มีโอกาสเจอเยอะท่านผู้ชมผมเจอ Lucky Ring ไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะหา Lucky Ring วงที่2นะท่านผู้ชมนะครับ นะอันนี้เราก็มาหาดูก่อนว่ามันจะมีคลาสเป็นแบบเป็นเหมือนกล่องไม้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะนี่เราก็ต้องหาบันไดเพราะชั้นเนี่ยมันไม่มีกล่องนะท่านผู้ชมนะ เจอง่ายเกินนะครับแต่ก็ดีนะครับหาง่ายๆนะครับ อันนี้ผมอัพ ดาบผมนะครับมี Crusader ท่านผู้ชมผมก็สับไอ้พวกเนี้ยโดยแบบแป๊บเดียวตายเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นะอันนี้ผมก็มาดูก่อนว่ามันมีกล่องไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมสับแบบแหลกมากท่านผู้ชมดูดิ แล้วมาดูดาบผมนะครับดาบตัวเนี้ยโหดมากนะท่านผู้ชม Dragon Shoot นะครับ Cutlass ครับเลเวล17นะท่านผู้ชม Sword level 17นะครับ โดยปกติของเขาจะมี 75-90 damage นะครับอันนี้ปกติไม่ได้เพิ่มเลยแล้วก็มีบวก 50% Critical Power นะท่านผู้ชมนะครับแล้วที่ผมไปออฟเพิ่มก็คือ8บวก8 Critical Chance ก็คือตีบวก3นะท่านผู้ชมใช้ Aquamarine นะครับแล้วก็มีออฟ Crusader นะครับใช้Prismatic Shard ท่านผู้ชมสามารถไปดู คลิปที่ผมเพิ่งอ่านไปล่าสุดนะครับที่แบบว่าการออฟอุปกรณ์นะท่านผู้ชมเฮ้ยเจออะไรอ่ะ อ๋อ Quality รัวนะเอาไว้ตกปลานะท่านผู้ชมบอกเลยว่าของแบบรัวมากท่านผู้ชมนะเนี่ยครับท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้เลยครับถ้าท่านผู้ชม แบบอัพตามผมนะเนี่ยผมเจออะไรอีกแล้วเนี่ยอ๋อไม่ใช่นี่ว่าแหวนนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอีกไหมเดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะได้ Lucky Ring กี่อันนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมต้องหากล่องอุ้ยอันนี้กล่องเยอะเลยท่านผู้ชมลงไปกันครับลงไปกันลงไปกัน เขาบอกว่าตี special monster ก็ได้เลยท่านผู้ชมนะ special slime ที่มันมีหัวแบบ มีเป็นเหมือนแบบ เป็นหน่อมันที่มันแบบเป็นเหมือนแบบไฟเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่าเป็นอันไหนท่านผู้ชมเนี่ยครับท่านผู้ชมลองตี Lucky Ring ดูนะนี่มีไหมไม่มีได้ bone fragment นะโอเคไม่เป็นไรครับ โอเคไม่เป็นไรแต่ว่า เราลืมมาบันไดมาอีกเวรกรรม แต่ไม่เป็นไรครับเราเจอแล้วนะครับนี่มีกล่องตรงนี้อีกนะครับ ตีมันทุกกล่องเลยท่านผู้ชมนะครับ นะ โอเคไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เดี๋ยวลองระเบิดตรงนี้สักหน่อย ลืมเอาบันไดมามันจะได้แบบเร็วขึ้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมมี boost เพิ่มขึ้นความเร็วเพิ่มอันนี้กล่องพวกนี้ท่านผู้ชมนะครับจัดการมันได้เลยนะครับ อันนี้บันไดอันนี้เราระเบิดก็หาบันไดไปนะครับนะ อันนี้ไม่มีนะครับนะครับดูขึ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวนี้มันดึงไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมเราจะดึงหมายถึงว่าดึงจอเพื่อแบบเราไม่ต้องเดินไปตำแหน่งนั้นเราดึงเพราะว่าหาตำแหน่งที่ว่างแบบหมายถึงว่าสมมุติเรามันสุดขอบพอดีแล้วเราอยากดึงอ่ะท่านผู้ชมหมายถึงว่าเรา ท่านผู้ชมนึกออกไหมถ้าใครเคยทำน่าจะนึกออกอยู่นะแบบมันจะดึงเพิ่มขึ้นได้ครับแต่ว่าเนี่ยมันเขาเอาออกไปแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไรครับดูซิว่า Lucky Ring เราจะได้ไหมนะครับท่านผู้ชมเรามาหากันครับว่าผมอยากได้2วงหรือ3วงขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะครับเราไปหาวงที่2เลยนะครับ เดี๋ยวไปดู Lucky Ring กันดีกว่านะที่ผมได้นะนี่ครับท่านผู้ชมทรงก็จะเป็นนี้นะครับ The Luna M B M M B M นะ <laughs> M B M is a set นะครับบวกโชคดีบวก1นั่นเองท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมเติมบวก1เข้าไปอีกอะ แต่มันจะวิ่งช้านะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเติมบวก1เข้าไปอีกนี่นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า โชคนี่โคตรทะลุนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับดวงของผมเนี่ยก็คือมีMagic Rock นะครับ Magic Rock Candy บวก5นะครับบวกกับGinger Ale นะครับบวก1กลายเป็นบวก6บวก6บวกกับแหวน Lucky Ring นะครับกลายเป็นบวก7ท่านผู้ชม บวก7ไม่พอนะครับไปบวกกับดวงโชคดีนะครับก็น่าจะเป็นบวก 0.07 ขึ้นไปนะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปรวม สมการกันยังไงเอาเป็นว่าตอนเนี้ย เกือบจะ max แล้วนะท่านผู้ชมนะผมขาดอีกวงหนึ่งผมก็ได้แบบ ความโชคดีแบบเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะอ๋อผมขาดอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมนะมันจะมีบวก แหวนความโชคดีอ่ะมันเป็นบวก 0.025 ท่านผู้ชมคือบวกถาวรเลยอันนั้นนะครับ ก็คืออันนั้นหาได้จากไหนอันนี้ผมยังไม่ทราบนะท่านผู้ชมแต่ต้องไปหาข้อมูลแต่เขาบอกว่าหาได้จากการที่เราเอาแบบ เขาเรียกอะไรเอาไป pan อ่ะท่านผู้ชม panning อ่ะท่านผู้ชมนึกออกไหมคือแบบ ร่อนทองอ่ะเอาแบบ นั่นแหละฮะนะอุ้ยเฮียเมื่อกี้กระตุกท่านผู้ชมนะเนี่ยนี่อีกแล้วนะครับไม่มีนะ นะพูดคำหยาบบางคำก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมนะเขาบอกเจอกับ Special Monster ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะในแบบ Lucky Ring นะท่านผู้ชม Special Monster เป็นยังไงผมยังไม่เจอเลยนะในตอนเนี้ย คือสลามมันจะมีแบบเนี่ยมันจะมีเนี่ยข้างบนหัวมันจะเป็นแบบสีเป็นสีเหลืองๆนะท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ใช่นะ อันนี้ก็ไม่ใช่ Special Monster Special Monster ไม่ชอบพูดหัวคำก็ไม่รู้นะครับนะ วันนี้ผมก็ <laughs> วันนี้ผมลาป่วยนะท่านผู้ชมนะมาฝึกงานแล้วลาป่วยจริงๆแบบอาการผมมีโรคประจำตัวกำเริบท่านผู้ชมนะนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เราก็มานั่นแหละครับหาเวลาว่างแล้วเราก็พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมเฮ้ยเดี๋ยวนี้ลงได้อันนี้มีไหมโอ้วันนี้ไม่มีคาร์ดเลยท่านผู้ชมนะก็คือเป็นกล่องอ่ะเป็นกล่องที่มันแบบไปตีอ่ะท่านผู้ชมนะ อ๋ออันนี้เจอสลามโอเคไม่ได้ใหญ่ไม่คืออันเนี้ยผมไม่ได้ยังไม่ได้ทำเบาะยังไม่ได้อยากทำไอ้ที่บ้านสลามนะท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้หาบันไดไว้ก่อนแต่ว่าโชคดีเหมือนอันนี้ใกล้จะหมดแล้วแต่ผมต้องอันนี้ก่อนแต่นี้ยังไม่เจอกล่องเลยท่านผู้ชมมันจะมีบางอันนะท่านผู้ชมที่มันจะมีกล่องแบบกล่องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมเคยเจอไหมครับแบบ มันจะมีบางแมปอะที่มันกล่องมันจะเรียงกันเป็น10กว่าอันเลยอะท่านผู้ชมนะลองดูเฮ้ยผมเจอ iridium อันนี้ด้วยท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ prismatic shard ท่านผู้ชมลิ้นพันก็ทีนะ จะได้เอาไปเติมแบบหาmagic rock candy ในที่แบบวันพฤหัสเราไปแลกกับอาบังนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวนี้ผมเต็มนะครับเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะแครอทผมเอาแครอทมาฝากนะครับยังไม่ใช้นะ แล้วก็ อันไหนดีอัน นี้แล้วกันยังไม่ค่อยใช้นะครับ แต่ว่า bone อันเนี้ยผมจะใช้ไปในการทำแหวนทอลิงนะท่านผู้ชมนะเนี่ยทอลิงจะใช้อันนี้นะเนี่ยครับทอลิงก็จะใช้ bone fragment 50 อัน stone 50แล้วก็ใช้ gold bar 1อันปัญหาคือ bone fragment นั่นแหละหายากนิดนึงนะครับท่านผู้ชม โอ้ไม่มีบันไดเลยเนี่ยต้องมานั่งหาแต่ว่าดวงผมโหดอยู่นะท่านผู้ชมนะครับ บันไดน่าจะหาเจอง่ายแหละเฮ้ยแต่ว่าผมลืมดูเลือดเลยเลือดมันลดไปเยอะมากเลยเนี่ยนะครับ เจอนี่อีกแล้วโอ้ถ้าเราไม่เก็บนะถ้าหมายถึงว่าของเราเต็มครับแล้วในของในตัวเราไม่มีของอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วของที่เราเก็บเนี่ยมันเขาเรียกอะไรเราไม่เอาของนั้นนะมันจะ drop ออกมาเป็น2เท่านะท่านผู้ชมนะครับเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้เป็น2เท่านะครับจากคือของเราเต็มแล้วก็ไม่มีของที่มันจะไปรวมกันในของที่อยู่กับตัวเราอะแล้วมันจะร่วงลงบนพื้นอย่างเงี้ยมันจะ drop คูณ2ท่านผู้ชมนะเท่านั้นเองนะ นี่ผมก็โอ้ท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมผมฟาดทีเดียวตายนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอาวุธผมอัพออฟมาโหดมากนะท่านผู้ชมนะถ้าใครสงสัยนะสามารถไปติดตามที่คลิปที่ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นคลิปเกี่ยวกับการตีบวกนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผม จะลงคอมไว้แล้วก็ตี เขาเรียกอะไรทำในคอมไว้เป็นแบบเป็นการ์ดไว้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมเจอกล่องอันนี้รัวมากท่านผู้ชมเนี่ยถ้าผมไม่ได้มาท่านผู้ชมมันจะ drop 2อันนะท่านผู้ชมมันซ้อนกันอยู่นะครับ จริงๆถ้า prismatic shard ผมไม่ได้เลยแล้วผมไปเจอในเนี้ย แล้วมันไม่มีอยู่ในตัวสมมติ prismatic shard อันเนี้ยผมไม่มีอยู่ในตัวแล้วของมันเต็มอ่ะแล้วผมกดไม่เอาอ่ะมันจะขึ้นมาได้ทีกลายว่าผมได้ prismatic shard ในตอนนั้นนะ2อันเลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าโอกาสเจอยากครับ prismatic shard นี่ผมก็ตีอยู่ไม่เจออีกแล้วนะครับนะ หรือว่าดวงเราจะมาแค่อันเดียวเนี่ยท่านผู้ชมเริ่มแล้วนะครับอันนี้มันจะเป็นรวมกันนะท่านผู้ชมนะนี่ เฮ้ยอย่าขวางสินะครับนี่ตรงนี้ โอเคไม่เจอ โอเคไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับอ้าวเจอบันไดเลยเหรอเนี่ยบันไดก็เจอง่ายเกินครับถ้าดวงขนาดเนี้ย นะก็เจอแหลกเลยครับแต่ผมอยากได้อุโมงค์มากกว่ามันจะได้ลงไปลึกๆนะครับ จะได้หา prismatic shard เพิ่มด้วยนะครับนะเออนี้มีอันเดียว โอ้โห ก้อนหินเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมหาสอนหา prismatic shard ได้เลยนะครับท่านผู้ชม คือถ้าเราเจออย่างเงี้ย เจอเป็นแบบ iridium เนี่ย โอกาสที่เจอ prismatic shard ก็จะมีนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ยัดดวงมาเยอะๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ก็ระเบิดไอ้ตรงที่มันเป็นiridium node นะท่านผู้ชมนะครับ เราก็จะมาหาทั้งสองอย่างเลยแล้วกันเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมีโอกาสเจอ iridium prismatic shard นะ แต่ว่าโอกาสจะเจอน้อยท่านผู้ชมนะ ต้องเจอแบบเกาะกลุ่มกันเยอะๆอ่ะแล้วมันแบบมันจะเจอง่ายมากเลยท่านผู้ชมนะ บางทีก็ติดคิบางทีก็ไม่ติดนะครับมันแล้วแต่นะครับ ไม่เอาอันนี้มานี่เซ็งมากเลยบันไดนะช้าเลยเนี่ย ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราชั้น60แล้วเร็วเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ นะครับ นี่เจอกล่องไม้2อันนะ ไม่มี อันนี้เป็นตัวหนอน ไอ้มันเป็นตัวแบบตัววิ่งเงี้ยมันก็จะได้แบบ crab cake ท่านผู้ชมมีอีกไหมเนี่ยมีด้านล่างอีกอันนึงแต่ว่าน้อยมากเลย โอ้มีอันเดียวเหรอจะคุ้มไหมเนี่ยนะครับเดินมาตั้งไกลนะครับเฮ้ยอันนี้หายท่านผู้ชมนะครับต้องใช้อีกอันนึงนะ เปลืองมากบอกเลยนะครับ ไม่มีครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมคราฟไอ้นี่หน่อยละกันนะบันไดนะครับเพื่อ2อันสักอันหนึ่งก็ยังดีจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะ เอากดผิดนะครับมันโผล่มาพอดีนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยระวังระเบิดให้มันโดนไอ้ iridium node หลายๆอันเนี่ยท่านผู้ชมโอกาสจะเจอ prismatic shard ก็จะเยอะนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยเราวางแบบ ให้มันมีโอกาสโดนหลายๆอันนะท่านผู้ชมเนี่ย2อันนะครับท่านผู้ชมโอเคอันนี้ไม่เจอนะ สรุปเรามาหาอะไรวะวันนี้นะครับ จริงๆตัวผมเดินช้ามากเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะครับให้มันเดินเร็วขึ้นนะครับนะ แล้วก็เปลี่ยนแหวนเป็นอันนี้ดีกว่านะครับเฮ้ยหรือ Lucky Ring อยู่เหมือนเดิมอะ Lucky Ring อยู่เหมือนเดิมก็ได้ครับ ถ้าผมเอาบันไดมาเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้นะครับ นี่ก็ระเบิดไปเลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหตัวหนอน เจอไอ้ปูนะครับ โอเคไม่เจอครับผมนะ เริ่มยากแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวลองไปตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ แต่ผมเปลี่ยนแหวนดีกว่านะผู้ชมนะสลับแหวนนิดนึงนะครับนี่จะได้เดินเร็วขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่ตี monster จะได้มีโอกาส drop นะท่านผู้ชมนะ ไม่เจอเลยนะครับนะ อันนี้เจอกล่องนะครับเจอกล่องเดี๋ยวเราระเบิดตรงนี้นะครับแล้วก็เรามาระเบิดตรงนี้ต่อ อันนี้ไม่เจอ Prismatic Shard นะไม่เจอ Lucky Ring ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ หรือว่ามันให้วันเดียวเจอครั้งเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องลองหาไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับนะ หนีอีก โอเคเจอแต่บันไดนะครับ อันนี้เราตี monster นะมันจะพิงมันจะวิ่งละ <laughs> วิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับ นี่ครับแล้วเราก็มาวางระเบิดตรงนี้นะครับ โอเคไม่มีก็เข้าบันไดต่อครับผมนะนี่ก็เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราระเบิดวางตรงนี้หน่อยนะครับ โอเคเจออมยิ้มอันหนึ่งนะครับ แต่บันไดก็ยังไม่เจอนะ ไม่เจอครับ นี่เราเจอกล่องอันนี้กล่องเยอะเลยนะครับบอมครับบอมไม่เจอเลยนะครับ นี่ตีแล้วก็จะได้ boost speed เพิ่มขึ้นมานะครับ โอเคเฮ้ยได้ Prismatic Shard อีกแล้วท่านผู้ชมนะครับ โอเคได้2อันแล้วแต่ก็ยังไม่คุ้มนะเราใช้ไป6อันท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แต่ของก็ดีอยู่นะ เราต้องได้อย่างน้อย7อันนะท่านผู้ชมถึงจะคุ้ม1อันนะท่านผู้ชมนะ โอเค ด้านล่างเพียบเลยนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ โอเค โอ้ทำไมนี้มันถึกจังเนี่ยนะครับนะ โอเค 77ละทำไมเรามาชั้นน้อยจังท่านผู้ชมนะ มาละนะครับโอ้โห Iridium bar เดี๋ยวค่อยดีกว่านะ Iridium เราเยอะแล้วนะครับ หาอุโมงค์ก่อนไม่มีเลยนะครับ ค้างคาวนี้เยอะมากเลยเนี่ย มันชอบ drop ไอเนี่ย สีชมพูเมื่อกี้ โอเคนี่ท่านผู้ชมเห็นว่าผมมี Iridium Node เนี่ย ไม่ใช่ Iridium Node โทษทีครับมันเป็นเหมือนแบบใช่ Iridium Node นะท่านผู้ชมนะ นี่ครับโอ้ไม่เจอเลยนี่ตีกล่อง เจอ Bone Fragment แทนท่านผู้ชมนะ ตีกล่องเจอ Bone Fragment อีกแล้วครับ โอ้โหเจอไข่อันนี้ จบเลยนะครับ ไม่ใช่ไข่เป็นไอเนี่ยครับเขาเรียกอะไร Magma Node ท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ Magma Node Magma Geode นะ เมาละ ไม่มีเลยท่านผู้ชมนะครับเอ้ยอันนี้มีหลุมพอดีนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะวางนี้ก่อนนะครับ กาแฟหมดด้วยเนี่ย นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะไปเลยกันนะครับ4กล่องนะครับรอเราอยู่นะ เดี๋ยวตีไอ้นี่จะได้วิ่งไวขึ้นนะท่านผู้ชมนะครับนี่ไวมากนะ นี่ครับระเบิดยัดไปเลยนะครับผมนะพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เติมเลือดหน่อยโอ้ยเฮ้ยได้เหมือนเมื่อกี้เห็นทองทองอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะใช่หรอ ไม่น่าใช่มั้งผมตาฝาดท่านผู้ชมนะเมื่อกี้เห็นทองทองอะไรไม่รู้น่าจะเป็นทองนะ เป็นแบบทอง แร่ทองนะท่านผู้ชมนะ เริ่มเงียบแล้วนะครับ เฮ้ยอันนี้มีโอกาสไหมไม่เจอครับ เจอ Omni Geode นั่นเองครับ มาเผื่อเจอหลุมนะผู้ชมนะครับไม่มี เฮ้ยดาบอะไรอะ ไม่น่าดีมั้งดาบธรรมดานะ เนี่ยดาบอันนี้ผมเคยได้แล้วนะครับฟอลคอน นี่เจอกล่องเจอกล่องนะครับ ไม่เจอเจอ Geode ธรรมดา โอเคครับเหมือน ก็ยังแบบไม่เจออะไรพีคๆนะท่านผู้ชมนะ นี่ระเบิดตรงนี้นะครับโอเค มีไหมดูดีไม่เจอนะท่านผู้ชม โอเคครับอันนี้ผมก็จะหา Prismatic Shard นะท่านผู้ชมนะคู่กันไปเลยนะ มาโอ้ยอันนี้ท่านผู้ชมมีโอกาสมากครับท่านผู้ชมเจออย่างเงี้ย บอกเลยมีโอกาสเยอะมากครับท่านผู้ชมที่จะเจอ Lucky Ring นะ บึ้มนะครับไม่มีเลยนะท่านผู้ชมนะ หรือดวงเรามันจะตก หมดแล้วนะครับ อันนี้กล่องเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราลงตรงนี้ก่อน ลงกล่องตรงนี้นะครับนะ โอเคไม่มีเลยครับเอากล่องตรงนี้อีกนะครับ ไม้มี โอเคอันนี้ก็ได้ speed boost ขึ้นมาเพิ่มนิดนึงนะ เจอหลุมนะผู้ชมครับ อ้าวติดอะไรเนี่ย Prismatic Shard เดี๋ยวต้องทำ challenge ใหม่ท่านผู้ชมวันนี้ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับ ตัวละครง่วงแล้วท่านผู้ชม <laughs> นะครับน่าจะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะวันแรกก็อย่างนี้แหละครับอาจจะ ขรุขระนิดหน่อยนะผมจะหาไอ้นั่นด้วยไง ผมจะหา Prismatic Shard ได้ไงท่านผู้ชมนะมันก็จะแบบ แต่ของก็ได้เยอะอยู่นะครับผมนะ แต่กล่องไม่ค่อยเจอเลยคืออะไรเนี่ยปกติเจอกล่องเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย โอ้โหดวงหมดแล้วนะครับอันนั้นดวงหมดละ รีดีกว่านะสวัสดี อุ้ยอันนี้ก็เก่าเกินไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย